กามเป็นมายา ภิกษุทั้งหลาย กามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เป็นของเปล่าเปล่าปลี้ปลี้ เป็นของเท็จ เป็นสิ่งที่มีการหลอกให้หลงเป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย กามนั้นเป็นเหมือนสิ่งที่ทำแล้วด้วยมารยา เป็นที่พร่ำบ่นหาของคนพาล ได้แก่ กามและสัญญาในกาม ทั้งที่เป็นไปในภพปัจจุบันนี้ และที่เป็นไปในภพเบื้องหน้า กามและสัญญาในกามทั้งสองอย่างนี้ เป็นอาณาจักรของมาร เป็นวิสัยของมาร เป็นเหยื่อของมาร และเป็นที่เที่ยวหาอาหารของมาร จิตอันเป็นบาปอกุศล เป็นอภิชฌาก็ดี พยาบาทก็ดี และสารัมภะก็ดี เหล่านี้ย่อมเป็นไปในอาณาจักรของมารนั้น อนึ่ง อกุศลธรรมเหล่านั้นย่อมมีขึ้น เพื่อเป็นอันตรายแก่พระอริยสาวกผู้ตามศึกษาอยู่ในธรรมวินัยนี้ได้โดยแท้แล